โมโมโนสุเกะนะครับจากโคตรภาระนะครับในเรื่องวันพีซจะก้าวขึ้นมาเป็นสุดยอดฮีโร่นะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างเรามาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้กันหน่อยดีกว่าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีซทั้งหลายก็หลังจากที่วันพีซตอนที่ 1021 นะครับได้มีเรื่องราวแหละครับว่าโมโมโนสุเกะนั้นสามารถอัปเกรดนะครับร่างกายของตนเองได้จากเด็กหัวโปกจอมหื่นนะครับประจำเรื่องวันพีซจะอัปเกรดนะครับกลายเป็นโคตรมังกรนะครับก็คือจะอัปเกรดกลายเป็นผู้ใหญ่ได้นะครับด้วยพลังนะครับผลปีศาจนะครับของชิโนบุอย่างผลสุกงอมนะครับในการทำให้โมโนสุเกะนั้นนะครับกลายเป็นเด็กหนุ่มที่สุกงอมนะครับแล้วก็กลายเป็นผู้ใหญ่นะครับที่ดีกว่านี้แต่ถึงแม้นะครับว่าชิโนบุนั้นนะครับล่าสุดเนี่ยจะปฏิเสธไปนะครับในการจะช่วยเหลือนะครับโมโนสุเกะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับเชื่อได้เลยแหละว่าในท้ายที่สุดแล้วนะครับก็ต้องใจอ่อนนะครับแล้วก็ให้โมโนสุเกะนั้นนะครับได้กลายร่างเป็นร่างผู้ใหญ่แต่ประเด็นในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงนะครับว่าโมโนสุเกะในร่างผู้ใหญ่นี้นะครับจากสุดยอดภาระนะครับเขานั้นจะเข้ามาสู่นะครับสุดยอดนะครับฮีโร่หรือ MVP นะครับในศึกครั้งนี้ได้อย่างไรนะครับบอกเลยแหละครับว่าหากโมโมนั้นอัปเกรดนะครับร่างกายของตนเองนั้นเป็นผู้ใหญ่แล้วก็นะครับจะเป็นส่วนที่สำคัญมากในสงครามครั้งนี้เพราะเขานั้นนะครับมีความเชื่อมโยงกับไคโดนะครับแล้วก็จะเป็นบุคคลสำคัญด้วยนะที่จะปกครองประเทศวาโนะในอนาคตแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มนะอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้แบบจัดเต็มกันเลยดีกว่าถ้าย้อนกลับไปนะครับตั้งแต่ช่วงก่อนเริ่มต้นสงครามครั้งนี้นะครับหรือว่าในช่วงสงครามครั้งนี้ก็แล้วแต่เราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าโมโนสุเกะนะครับที่เปรียบเสมือนเป็นผู้นำนะครับของเหล่าก้าวปลอกดาบแดงนะครับหรือผู้นำนะครับของศึกครั้งนี้เลยเนี่ยแทบจะไม่ได้สร้างนะครับคุณประโยชน์นะครับให้กับกลุ่มสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่ามักจะเป็นภาระมากกว่าไล่นะครับตั้งแต่ถูกนะครับเจ้าคันจูโร่นั้นจับตัวไปหรือเกือบนะครับถูกเจ้าโชกุนโอโรจินั้นประหารชีวิตนะครับต่อหน้าผู้คนแล้วคือแบบว่าแทบจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรด้วยซ้ำคือประโยชน์อย่างเดียวที่เขามีนั้นก็คือสามารถปลุกปั่นนะครับหรือสร้างกำลังใจนะครับให้กับเหล่าซามูไรได้เท่านั้นเองแต่ในระหว่างนะครับที่มีการดำเนินเนื้อเรื่องอยู่เนี่ยมันก็มีนะครับแอบนะครับปูเนื้อเรื่องมาเล็กๆน้อยๆแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยโมโนสุเกะนั้นนะครับก็สามารถยิ่งใหญ่ได้นะครับในเรื่องวันพีซอันนี้เนี่ยไม่ได้นับนะครับกับการที่ชิโนบุนั้นพยายามจะอวยๆนะครับทางด้านของโมโนสุเกะมาโดยตลอดเลยแต่หมายถึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องพลังผลปีศาจของโมโนสุเกะที่มีการปูมาก็ยิ่งใหญ่เลยนะกับการที่กินพลังผลปีศาจเทียมซึ่งไอพลังผลปีศาจเทียมที่กินนี้เป็นพลังผลปีศาจนะครับที่สกัดมาจากองค์ประกอบสายเลือดนะครับของไคโดนะครับซึ่งแน่นอนพลังผลปีศาจนะครับที่เกิดจากการทดลองนะครับของดรเวก้าพังอัจฉริยะสมองเฟื่องนะครับประจำเรื่องวันพีซนั้นนะครับต้องเป็นอะไรที่มันสุดยอดแน่ๆเพียงแค่ว่านะครับไอ้หนูโมโนสุเกะนี้เนี่ยยังไม่สามารถนะครับทำให้ไอ้โคตรมังกรที่กินไปเนี่ยกลายเป็นโคตรมังกรได้นะครับยังเป็นเพียงแค่ปลาไหลหน้าปลาดิบเท่านั้นนะครับที่พวกเราได้เห็นในเรื่องวันพีซซึ่งแน่นอนนะครับหากโมโนสุเกะนั้นกลายเป็นมังกรที่ใหญ่ได้ความสำคัญของเขาที่ผมบอกไปมันสำคัญแน่นอนอย่างแรกเลยนะครับภารกิจ mission แรกที่ได้รับมา คือการที่ต้องพาลูฟี่นะครับขึ้นไปบนตัวเกาะโอนิงาชิมะอันนี้สำคัญแน่นอนเพราะว่าลูฟี่นั้นเหมือนเป็นพระเอกของงานในการที่จะไปจัดการไคโดนะครับซึ่งบางคนจะติ่งว่าจริงๆลูฟี่ก็ขึ้นได้นะในการใช้เกียร์4แล้วก็บินบินถดๆขึ้นไปถูกไหมจริงครับมันสามารถใช้ได้ก็จริงนะครับแต่ว่ามันเปลืองพลังของลูฟี่มากๆในตอนนี้ลูฟี่ต้อง save พลังของตนเองสุดๆคือจริงๆแล้วเนี่ยกับการที่พี่แกนั้นกินแค่เนื้อนะครับแล้วบอกว่าฉันเนี่ยแข็งแรงแล้วฉันหายดีแล้วมันก็ไม่เชิงขนาดนั้นหรอกครับคนบ้าอะไรกินแต่เนื้อนะครับแล้วก็จะแข็งแกร่งขึ้นแต่การที่ได้นะครับโมโนสุเกะในการบินขึ้นไปในการไปส่งเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเพราะว่ามัน save พลังของลูฟี่ได้มากที่สุดอีกทั้งนะครับตำนานนะครับโมโมทาโร่นะครับที่สัญญาว่าจะทำเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ทำสักทีนะครับซึ่งใน quest หรือภารกิจนั้นนะครับมันควรจะมีโมโนสุเกะนะครับในการไปปราบไคโดด้วยมันก็ตรงล็อกโปรเชะเลยนะครับหากโมโมนั้นนะครับจะไปร่วมในการปราบไคโดเพราะหากโมโมนั้นนะครับในร่างเด็กเนี่ยและคิดว่าฉันเนี่ยจะไปปราบไคโดผมว่ามันก็จะดูแปลกๆไปหน่อยนะไปนะครับเหมือนไปเฝ้ามองเป็นภาระมากกว่าและมันนะครับก็จะไปเชื่อมโยงนะครับกับการที่โมโนสุเกะนั้นนะครับฝึกใช้ดาบนะครับอย่างอเมโนะฮาบาคิริดาบพาสวรรค์นะครับของพ่อของตนเองที่ตัวเองได้มาก่อนหน้านี้ที่โมโมนั้นพยายามฝึกฝนมาโดยตลอดเลยนะครับมันคงได้ใช้นะครับในคราวนี้แน่นอนในเมื่อหากโมโมนั้นนะครับได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับมันก็จะมีความสมน้ำสมเนื้อมากกว่าในการต่อกรกับไคโดแต่ผมไม่ได้หมายความว่าโมโมนั้นนะครับที่แบบว่าเป็นโคตรมังกรนะครับตัวใหญ่เนี่ยแล้วก็แบบว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วจะสามารถจัดการไคโดได้คือมันไม่สามารถจัดการได้อยู่แล้วแหละครับไม่อย่างนั้นมันจะดูแบบเวอร์ไปเพราะการที่โมโมนั้นนะครับอัปเกรดนะครับตัวเองเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้หมายความว่านะครับจะอัปเกรดความสามารถของตนเองเพียงแค่ว่านะครับโอเคแหละในเมื่อเป็นผู้ใหญ่แล้วการเป็นมังกรก็ใหญ่ขึ้นนะครับหรือว่านะครับประสิทธิภาพร่างกายเนี่ยอาจจะดีขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้ดีเวอร์วังอลังการไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆนะครับพอเป็นผู้ใหญ่แล้วปั๊บนะครับโอ้ยจะโคตรแข็งแรงเลยนะครับฟิตปังฟิตปังนะครับ7ยกทั้งคืนก็ไหวคือมันไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็มีประโยชน์นั่นแหละเนื่องด้วยว่าที่ผมพูดไปพลังผลปีศาจของเขาที่มีความเชื่อมโยงนะครับกับไคโดและก็อย่าลืมแล้วกันนะครับว่าหากจบศึกครั้งนี้นะครับหากไคโดนั้นเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไปต้องอย่าลืมว่านะครับเกาะโอนิงาชิมะในตอนนี้เนี่ยลอยอยู่เหนือฟากฟ้านะครับคือลอยอยู่เหนือประเทศวาโนะหากเกาะโอนิงาชิมะนะครับหล่นลงไปนะครับสู่ประเทศวาโนะจะเป็นอย่างไรล่ะครับแน่นอนนะครับประชาชนบ้านเรือนต่างๆนะครับต้องชิบหายวายวอดแน่นอนซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการปูบทบาทนะครับความจะเป็น MVP นะครับจากโคตรภาระนะครับสู่โคตร MVP ในเรื่องนะครับของโมโนสุเกะเลยก็ว่าได้นะครับกับการที่เขานั้นนะครับจะต้องใช้นะครับการสร้างก้อนเมฆนะครับเพื่อแบกเกาะโอนิงาชิมะนะครับให้ยังอยู่หรือว่าลอยอยู่บนฟ้าได้นะครับเพื่อไม่หล่นทับนะครับประชาชนประเทศวาโนะและเหมือนเป็นการปูบทบาทเลยแหละครับกับความ MVP นะครับหรือว่าความชอบธรรมในการที่โมโนสุเกะนั้นนะครับจะเป็นผู้ครอบครองประเทศวาโนะนะครับต่อจากนี้ไปนะครับคืออยู่ดีๆเนี่ยโมโมนะครับไม่ได้สร้างผลงานอะไรเลยนะครับอยากจะมาขึ้นนะครับเป็นแบบว่าโชกุนประเทศวาโนะแห่งนี้เพียงเพราะว่านะครับพ่อของตนเองนั้นเคยเป็นแคนดิเดตนะครับในการขึ้นเป็นโชกุนก่อนหน้านี้ผมว่า มันก็จะดูแปลกๆไปใช่ไหมโอเคแหละมันสามารถขึ้นได้นะครับแต่ต้องแบบว่าสร้างผลงานให้ประชาชนนั้นนะครับนับถือนะครับในตัวของโมโนสุเกะด้วยและการที่โมโนสุเกะนั้นนะครับหากจะเติบโตหรือเติบใหญ่มานะครับในการแบบว่าเป็นผู้ใหญ่ในการขึ้นมาครองประเทศวาโนะผมว่ามันก็ดูดีนะมันดีกับการที่เด็กนั้นนะครับจะครองประเทศวาโนะเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยคนที่เหมือนกับว่าเป็นแบบว่าผู้สำเร็จราชการแทนหรือว่าคนนะครับที่คอยดูแลโมโนสุเกะนั้นนะครับอย่างคิเนมอนเนี่ยก็น่าจะไม่อยู่แล้วนะครับคือเราอาจจะไม่ได้เห็นแหละฉากการตายของคิเนมอนแบบจัดเต็มแต่ว่านะครับคงไม่น่ารอดแหละครับจากการที่ถูกไคโดนั้นจัดการขนาดนั้นแต่ก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าถึงแม้นะครับจะเติบโตขึ้นนะครับถึงจะมีพละกำลังหรืออะไรที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่โมโมนั้นยังขาดอยู่นะครับคือเรื่องทักษะการต่อสู้นะครับการที่เขานั้นนะครับฝึกดาบเพียงแค่เล็กๆน้อยๆแค่นั้นเนี่ยคงไม่สามารถเพิ่มทักษะตรงนั้นได้นะครับคือมันก็ยังมีข้อดีข้อเสียอยู่นั่นแหละกับการที่เขานั้นนะครับจากดีๆนะครับอายุเนี่ย8ขวบนะครับวาร์ปขึ้นไปเป็น 28นะครับคือแบบวาร์ปเข้าไปในขณะนั้นเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความโชคดีนะครับที่โมโนสุเกะเนี่ยก็คือมีพลังผลปีศาจนะครับของการเป็นมังกรอยู่หากไม่มีในส่วนนี้ผมว่านะครับคงเป็นอะไรที่ห่วยแล้วก็แย่สุดๆด้วยซ้ำนะครับก็คือวาร์ปไปมันทำอะไรไม่ได้มันไม่ได้มีความสามารถที่ชัดเจนขึ้นไปอะไรขนาดนั้นและเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับหากไอเด็กโมโม่เนี่ยสามารถนะครับกลายเป็นผู้ใหญ่ได้แล้วนะครับเขานั้นนะครับจะเป็นส่วนสำคัญนะครับของสงครามครั้งนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นบ้างหรือเปล่าซึ่งเชื่อได้เลยแหละครับว่าถึงแม้นะครับว่าเขาจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มอายุของตัวเองนั้นนะครับมันก็แบบว่าเป็นส่วนกำลังใจชั้นดีแล้วแหละในฝั่งของซามูไรแต่การเพิ่มมานะครับก็คงจะเพิ่มผลประโยชน์ที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าทุกคนนั้นมีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าหากโมโม่นั้นนะครับก้าวมาเป็นผู้ใหญ่แบบนี้นั้นนะครับจะมีประโยชน์มากน้อยเพียงใดก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้เลยนะครับและเหมือนเดิมอยากจะรับชมอะไรนะครับเนื้อหาเกี่ยวกับวันพีซนะครับหรือการ์ตูนเรื่องอื่นก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ